พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับและเราก็ยังอยู่กันกับเรื่องของแกงครับวันนี้ผมมีอาหารจานแกงอร่อยๆและก็เครื่องดื่มที่มีกลิ่นอายของแกงมาฝากกันด้วยนะครับจะเป็นอาหารและก็เป็นเครื่องดื่มอะไรบ้างเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาพบกันในครัวครับ พลพรรคนักปรุง อ่าละครับเรื่องของแกงวันนี้เมนูแรกนะครับเป็นอาหารว่างที่มีรสชาติของพริกแกงครับขนมปังทอดมันครับสูตรนี้เชฟบอยเขาส่งมาให้จากซิดนีย์เลยนะครับเดี๋ยวต้องลองทำกันดูเนี่ยผมจะมาทำพร้อมๆกับท่านผู้ชมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับขนมปังทอดมันเราจะต้องมีขนมปังครับนี่ผมใช้อันนี้เลยนะครับสดใหม่นอกจากนั้นก็มีน้ำตาลครับอ่ะขนมปังเนี่ยนะครับส่วนมากเวลาที่เขาเอาไปทอดใช่ไหมครับเขาจะต้องใช้ขนมปังที่ไม่นุ่มเกินไปนี่เขาสดใหม่มาเลยนะครับเราก็เอาออกมาพักให้เขาโดนลมหน่อยนะครับหรือว่า เราสามารถเอาเข้าตู้อบก็ได้นะครับแต่อบแค่แบบว่านาทีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้มันให้มันแห้งๆเท่านั้นเองเพราะว่าเวลาที่ไปทอดแล้วเนี่ยจะดีกว่าขนมปังนุ่มๆนะครับแค่แบบว่าไม่ได้อบให้กรอบเลยนะครับอบให้แค่แบบแห้งๆเท่านั้นนะฮะ ขนมปังที่พลใช้เนี่ยนะครับปราศจากคอเลสเตอรอลแล้วเขาใช้แป้งสาลีที่ไม่ฟอกขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นๆระหว่างที่ขนมปังเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับเราก็จะมีกุ้งนะครับท่านผู้ชมกุ้งเนี่ยเราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับอ่าพลใส่ในเครื่องปั่นเลยแล้วก็มีเนื้อไก่สับห้าสิบกรัมครับมีพริกแกงนะครับพริกแกงที่เราใช้เมื่อกี้บอกแล้วเราใช้พริกแกงอ่าอันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับใช้ทั้งหมดประมาณสองช้อนโต๊ะครับปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาพลใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาลประมาณช้อนชาสองช้อนชาได้นะครับถ้าเบื่อชอบหวาน มาดูขนมปังพอแล้วครับแค่นี้ครับครึ่งนาทีฮะ เอาละครับที่เหลือนะครับพลมีกระชายครับกระชายใช้อยู่ที่สิบห้ากรัมนะครับก็ช่วยเขานิดหนึ่งสับเขานิดหน่อยก่อนที่ลงไปก็ได้ แล้วพลก็มีใบกะเพรานะครับนี่ใบกะเพราใช้ทั้งหมดสิบห้ากรัมเด็ดแต่ตรงที่เป็นใบนะครับก็ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวครึ่งหนึ่งเราสับๆก็ได้แล้วปิดเครื่องบดของเรานะครับแล้วก็บดเลยครับให้เข้ากัน ที่เหลือเนี่ยเราอยากได้ texture ของใบกะเพราด้วยนะครับที่เหลือเดี๋ยวพลก็จะเป็นแบบว่า สับๆลงไปนะครับ แล้วล่ะหอมจังเลยครับท่านผู้ชมใส่ชามผสมไว้นะครับ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวผมใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้ากรัมครับถั่วฝักยาวก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับตามประสาทอดมันเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาเจ้าตัวทอดมันของเราลงมาผสมนะครับอุ้ยเหนียวเลยครับ ผสมให้เข้ากันครับ ท่านผู้ชมครับ ของมันก็พลาดกันได้นะครับ ลืมใส่ไข่ครับจริงๆแล้วไข่เนี่ยควรใส่ไปตอนตั้งแต่ตอนที่พลปั่นในเครื่องนะครับแต่ไม่เป็นไรมาใส่ตอนนี้ก็ได้ฮะแต่ใส่ตอนนี้เดี๋ยวพลย้ายมาโบใหญ่หน่อยดีกว่าต้องใช้มือช่วยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ยอมใส่ไปตั้งแต่ครั้งแรกนะครับก็เลยต้องใช้มือช่วยอ่าไม่เป็นไรครับ ไข่ก็จะทำให้ตัวสัมผัสนุ่มขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่นะครับเราก็ได้เนื้อสัมผัสประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทอดนะครับทอดมันตัวนี้เราทานกับน้ำอาจาดด้วยเดี๋ยวพลทำน้ำอาจาดอย่างง่ายๆนะครับพลใช้น้ำตาลทรายทั้งหมดห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูเท่ากันเลยครับห้าสิบกรัม น้ำส้มสายชูที่พลใช้นะครับเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สะอาดใสปลอดภัยเวลาเอามาทำอาหารพลเลยมั่นใจนะครับแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาครับ เอาละครับเราก็ตั้งไฟละลายน้ำอาจาดของเรา อ่ะเดี๋ยวเรามาทาหน้าทอดมันแล้วนะครับหนาเท่าๆกันนะครับจะได้สุกพร้อมๆกันทั้งแผ่น มาแล้วครับ น้ำอาจาดของพลละลายดีแล้วนะครับเราเอาขึ้นมาแล้วเราก็ เทใส่แก้วพักไว้แต่ก่อนที่เราจะใช้เราต้องปล่อยให้เขาเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไปพักในตู้เย็นนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่าอันนี้นะครับทอดมันเนี่ยมันต้องสุกนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราใช้น้ำมันประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาคือถ้าเผื่อน้ำมันเนี่ยร้อนเกินไปสีมันก็จะดำใช่ไหมครับแต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าน้ำมันไม่ร้อนขนมปังเขาก็อมน้ำมันแต่เราก็ไม่ได้ทาหนามากนะครับคุณผู้ชมก็ไม่น่าจะใช้เวลานานมากเท่าไหร่ อ่าพลิกด้านนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ด้านหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ ด้านขนมปังนี่ไม่ต้องนานมากนะครับเราสามารถลองกดๆดูได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดกดๆเนี้ยเรารู้แล้วว่าเขาเด้งๆแปลว่าข้างในเขาสุกแล้วอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้กระดาษซับช่วยก็ได้นะครับท่านผู้ชมพอดีขนมปังเราแผ่นใหญ่นะฮะ อ่าแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราก็ตัดเสิร์ฟได้แล้วครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับหั่นสี่ก็ได้นะครับหรือจะหั่นเป็นครึ่งก็ได้นะครับผมหั่นสี่แล้วกันจะได้เป็นชิ้นทานง่ายๆ และแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราก็เสิร์ฟกับอาจาดนะครับที่เมื่อกี้เราแช่เย็นพักไว้ แตงกวาหอมแดงแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับเรียบร้อยแล้วครับเราก็ใส่อาจาดลงไป เรียบร้อยแล้วครับขนมปังทอดมันก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับจาก Spice I Am ที่ซิดนีย์ส่งสูตรมาให้นะครับในช่วงหน้านะครับก็จะมีเมนูเรื่องของแกงแต่อันนี้เป็นเครื่องดื่มจะเป็นเครื่องดื่มอะไรอดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
พลพรรคนักปรุง
เรื่องของแกงเมนูสุดท้ายนะครับเป็นเครื่องดื่มบ้างแล้วครับแต่เครื่องดื่มไม่เกี่ยวพันกับแกงได้ยังไงมันมีเครื่องเทศครับนั่นก็คือว่ามียี่หร่านั่นเองครับท่านผู้ชมเมนูนี้เนี่ยพลได้เรียนมานานมากแล้วครับหลายปีแล้วตอนนั้นเชฟบุญแสงนะครับซึ่งแก ทำอาหารอินเดียอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn แกมาสอนทำอาหารอินเดียให้กับพลนะครับและแกสอนเครื่องดื่มตัวนี้ตัวนี้ชื่อว่าอมฤตนะครับแปลกดีครับชอบรสชาติแบบมีเอกลักษณ์นะครับจริงๆแล้วเขาจะใช้มะม่วงที่เปรี้ยวหน่อยแต่วันนี้ได้มะม่วงอะไรมาก็ไม่รู้นะครับตอนนั้นที่เรียนกันเนี่ยใช้มะม่วงแรดนะครับทั้งเปลือกเลยฮะเราทำความสะอาดเปลือกให้ดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หั่นด้านข้างอย่างนี้นะครับ ระหว่างเม็ดมันนะครับให้เม็ดอยู่ตรงกลางระวังนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะแข็ง อ่า เอาไปต้มในน้ำสะอาดนะครับท่านผู้ชมประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็คือว่าต้มจนเนื้อของเขาเนี่ยนิ่มเลยนะครับส่วนที่เหลือนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับเดี๋ยวผมจะทำน้ำตาลปี๊บเป็นน้ำเชื่อมนะครับและจะให้เป็นคาราเมลนิดๆก่อนอื่นก็จุดไฟนะครับแล้วก็ละลายน้ำตาลปี๊บนะฮะในขณะเดียวกันผมต้มน้ำร้อนไว้อีกหม้อหนึ่งด้วยนะครับ อ่าน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราคิดถึงเครื่องดื่มของสไตล์อินเดียเราก็คิดถึงแลสซี่ใช่ไหมครับเครื่องดื่มที่มีโยเกิร์ตแต่วันนี้เรามาดื่มเครื่องดื่มอะไรที่แปลกไปบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้น้ำตาลปี๊บเขาเปลี่ยนสีเข้มนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องถึงกับเป็นคาราเมลนะครับเอาแค่สีเข้มขึ้นเล็กน้อยก็พอละ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยยี่หร่านะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็เกลือครับ เกลือก็ไม่ต้องเยอะนะครับเกลือแค่ตัดรสเล็กๆน้อยๆเท่านั้นพอ พอสีสวยนะฮะสีเป็นเหลืองๆทองๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำตัวนี้เป็นน้ำเชื่อมโดยการที่ใส่น้ำร้อนลงไปถ้าเผื่อท่านผู้ชมใส่น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นเจอกับตัวคาราเมลคาราเมลก็จะแข็งเป็นทอฟฟี่เลยนะครับผมถึงต้องใช้น้ำที่อุณหภูมิใกล้กันระวังนะครับนี่วางหม้ออีกก็ได้ครับ สัดส่วนนี้คุณผู้ชมกะเอาได้เลยนะครับตัวนี้เราใช้เป็นน้ำเชื่อมนะครับเราก็ให้ละลายเข้ากันดีอย่าให้เหนียวเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดเหนียวเกินไปแล้วเวลาที่เราใส่เครื่องดื่มปุ๊บเนี่ยมันจะละลายยากนะครับมันจะคล้ายน้ำผึ้งนะฮะเราให้ใสๆหน่อย พอละลายดีแล้วเราก็ยกออกจากความร้อนเทนะครับ พักเจ้าตัวน้ำเชื่อมที่เราจะใส่กับเครื่องดื่มไว้ให้เย็นนะครับอ่ะส่วนมะม่วงเนี่ยเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลักการก็คือท่านผู้ชมลองดูที่เนื้อของเขาเนื้อเขาจะต้องนิ่มๆเลยขูดออกมาจากผิวได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูที่เนื้อของเขานะฮะถ้าเผื่อเราเอาเนี่ยครับ เขานุ่มแล้วก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับถ้าเผื่อเขานิ่มแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นมานะครับทั้งหมดเลย ล้างน้ำให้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 ความร้อนลดลงหน่อยก็ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะใช้แต่เฉพาะตรงที่เป็นเนื้อเนี่ยครับ เราก็จะคั้นน้ำออกมานะครับท่านผู้ชมโดยการที่นี่นะครับเราใช้ผ้าขาวบางนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างจะร้อนทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยฮะขูดเนื้อออกมาอย่างเงี้ยนะครับเนื้อเขาจะแทบเป็นเหมือนมันฝรั่งเลยครับ ปกติส่วนมากเราจะใช้ทำเครื่องดื่มเราจะใช้แต่มะม่วงสุกใช่ไหมฮะ อันนี้มะม่วงดิบก็ได้รสชาติไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณก็จะเอาเนื้อที่ขูดได้เมื่อกี้นะครับมาใส่เครื่องปั่นนะครับใส่น้ำเย็นลงไปครับ ให้อุณหภูมิเขาตกลงมาหน่อยนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับก็ให้เขาใสๆนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็แล้วแต่พันธุ์ของมะม่วงนะฮะว่าที่ได้มาจริงๆแล้วควรจะเปรี้ยวๆหน่อยนะครับอ่าแล้วล่ะครับเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะปรุงรสแล้วครับก็ด้วยตัวน้ำเชื่อมที่เมื่อกี้เราทำไว้นะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับเครื่องดื่มที่มีชื่อว่าอมฤตนะครับชื่นใจครับแล้วก็มีรสของเครื่องเทศอย่างยี่หร่าด้วยครับสำหรับทั้งสองสูตรแล้วก็สูตรที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมสามารถแวะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับและเรื่องราวของแกงก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับสัปดาห์หน้าพลก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆอีกจะเป็นเรื่องราวของอาหารอะไรติดตามกันได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ